สวัสดีค่ะ เจอกับครูชินะอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ครูชินะจะมาในหัวข้อที่ว่า คุณครูจะสื่อสารอย่างไรให้ได้ใจผู้ปกครอง วงเล็บ กรณีที่ผู้ปกครองมีปัญหากับคุณครูนะคะ ข้อแรกเลย คุณครูจะต้องสื่อสารกับตัวเองให้เข้าใจก่อน เห็นตัวเองให้ได้ก่อนว่าตัวเองรู้สึกอย่างไร คิดอะไร มีอารมณ์ไหนบ้างในแต่ละวัน สื่อสารกับตัวเองให้เข้าใจว่ารู้สึกอย่างไร เคลียร์ตัวเองให้ได้ก่อนว่างั้นเถอะนะคะ มาถึงข้อที่2สงบนิ่ง พร้อมรับฟังในสิ่งที่ผู้ปกครองสะท้อนกลับมาให้คุณครูได้รับรู้ในสารนั้นๆนะคะ คุณครูต้องสงบนิ่งให้ได้ และรับฟังผู้ปกครองนะคะ ข้อที่3นะคะ อันดับแรกเลยที่เมื่อรับฟังผู้ปกครองเสร็จ คำแรกที่คุณครูจะต้องพูดออกจากปาก นั่นก็คือ ขอโทษค่ะ ง่ายนิดเดียว ขอโทษค่ะ จากหัวใจคุณครูเลยนะคะ ข้อที่3เนี่ยคำว่าขอโทษเนี่ยมันจะออกมาจากหัวใจของคุณครูได้ ก็ต่อเมื่อคุณครูสื่อสารกับตัวเองเข้าใจ อารมณ์ตัวเองเข้าใจความรู้สึกตัวเอง และเข้าใจผู้อื่นด้วยนะคะ ข้อที่4พิจารณาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ให้ถี่ถ้วนวิเคราะห์เลยค่ะ หลังจากนั้น ปรับอารมณ์ความคิดและความรู้สึก เพื่อที่จะ พูดคุยกับผู้ปกครองคนคนนั้นอีกครั้งในเชิงบวกแบบความสุข แบบเหมือนกับว่าเหตุการณ์ที่คุณครูมีปัญหากับผู้ปกครองเนี่ยเหมือนไม่เคยเกิดขึ้นเลย4เทคนิคนี้ลองเอาไปใช้ดูนะคะ แล้วคุณครูจะมีความสุข แล้วคุณครูจะได้ใจผู้ปกครองทุกคน ครูมีความสุข ผู้ปกครองมีความสุข เด็กๆมีความสุข ประเทศชาติมีความสุข เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ รักทุกคนจากหัวใจครูชีนะค่ะ